สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับหัวข้อ Expert System จากกลุ่มเราชนะ โดยจะมี Language and Tool ดังนี้ ตัวแรกที่เราใช้จะเป็นภาษา Python ตัวที่ 2 จะเป็น JSON ถัดมานะคะ เราจะใช้ tool เป็น Visual Studio Code ในการเขียนระบบนี้ขึ้นมากันค่ะ จากนั้นเราไปดูdemo กันเลย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารันโปรแกรมให้ดูนะครับ ก็ไปที่รันครับ Start ดีกว่าโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวโค้ดนะครับ ที่เมื่อรันแล้วก็จะมี 6 optional ให้เลือกนะครับ ก็มี create rule inference engine นะครับ display user input rule นะครับ ก็คือแสดงหน้าตาของ rule ที่เราเขียนไปแล้วครับ4ก็คือเป็น edit user rule นะครับ ว่า edit เราต้องการ edit ที่ rule ที่เท่าไหร่ครับ ก็ 5 เป็น delete user rule นะครับ 6 ก็คือออกจากโปรแกรมก็คือ exit นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำเราก็ต้อง create rule ก่อนครับ create rule โอเคสอง optional นะครับของ create rule ก็คือมี if และ then เลย แล้วก็ optional 2 นะครับ ก็เป็น if แล้วก็ and or แล้วก็ then ครับ ก็สมมติเราไป optional แรกก่อนนะครับ เป็น 1 ครับจากแรกนะครับ เราต้องใส่เป็นอะไร สมมติเราเปลี่ยนเป็นใส่เป็น h ครับ then result ที่ออกมาเป็น u อย่างเงี้ยครับ ก็มาละ save complete เรียบร้อยครับ save success ครับ ต่อมาครับเป็น create rule ครับเป็น optional 2 ครับ ก็สมมติเราเป็น m ครับ and next fact สมมติเอาเป็น o ครับ อันนี้เราต้องการ and ต่อไหมแบบเนี่ยไม่มีก็เป็น enter ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น then แล้วครับ ว่า m and o then เป็นอะไรนะครับ สมมติเอาเป็น u อย่างเงี้ยครับ ก็ u แล้วมี and ต่อไหมอย่างเงี้ยครับ สมมติเป็น or อย่างเงี้ยครับ ก็ or b ครับ ก็มี or หรือ and ต่อไหม ถ้าไม่มีก็กด enter ครับปึ๊บก็ save ดู save complete save success แล้วครับ ต่อมาเป็น display ครับ ดูว่ามัน save จริงไหมครับ นี่ครับ rule ที่เราเขียนไปก็คือเป็น fact ที่ 11 กับ 12 ส่วน fact ที่1ถึง10เนี่ยครับ เป็นตามตัวอย่างที่อยู่ในสไลด์ของอาจารย์นะครับก็เดี๋ยวผมจะแสดงหน้าตา interface ให้ดูครับ ปึ้ง ก็ต่อมานะครับไปที่ optional 4 นะครับ ก็คือเป็น edit user role เราต้องการสมมติเราต้องการเปลี่ยน if h เนี่ยครับ เปลี่ยนเป็น j ครับ เปลี่ยนจากตัว h เป็น j แล้วก็มา enter edit ต้องการ edit ที่เท่าไหร่ก็เป็นที่ 11 ครับ ต้องการยังไงก็เป็น if ครับ if new condition นะครับ เงื่อนไขใหม่ก็คือเป็น j โอเคเดี๋ยวเป็น j เดี๋ยวผมครับ ก็เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็เป็น j แล้ว if j then u ครับ เรียบร้อย ต่อมานะครับ มา delete กันให้เหลือเท่าที่เราต้องการนะครับ ก็คือเป็น fact ที่ 11 กับ 12 เราต้องการที่จะ delete นะครับ ก็กด 11 แล้วก็ 12 ครับปึ๊บ delete เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ rule delete save successful เรียบร้อยครับ ก็อยากรู้ว่า delete จริงไหมก็กดที่ 3 ครับ ปึ้ง ก็มี 10 rule ครับตอนนี้เรียบร้อย ต่อมานะครับ มาส่วน inference กัน ก็ input some fact นะครับ ใส่เป็น อะไรก็ได้ครับ เป็น G ก็ได้ ถามว่า starting node นะครับ ของเราก็จะมี 4 ตัวก็คือเป็น Q เนี่ยครับเริ่มที่ตัวแรกก็เป็น Q แล้วครับ ก็สมมติให้เป็น 2 M เป็น 2 W เป็น 2 D เป็น 2เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น final result นะครับ ว่า result ที่ได้จะเป็นตัวอะไรบ้างครับต่อมาต่อครับ ครับ ถาม Q เป็น 2 ไหมเป็น 2 อ่ะ อันนี้เป็น true หรือ false ให้เป็น false อันนี้เป็น true อันนี้เป็น false ครับ อันนี้ครับก็ final reflect ก็จะมาเป็นแค่ r ตัวเดียวครับ สมมติต่อครับ ครับ เป็น true อันนี้เป็น true ครับ อันนี้เป็น true อันนี้เป็น false ครับ นี่นะครับ final reflect ก็จะเป็น r เหมือนกันครับก็สมมติเป็น false หมดเลยล่ะ ดูสิ มันจะไม่มีไหม เนี่ยครับ ก็เป็นเซตว่างครับ ไม่มีครับ เรียบร้อยครับ
ในส่วนที่เป็น Input Starting Node จะอยู่ในส่วนของ Method Inference Engine จะถูกเรียกใช้เพื่อให้คำตอบตามข้อมูลเริ่มต้นที่ User Input เข้ามาค่ะ โดยตรวจสอบเงื่อนไขซึ่งอยู่ในบล็อก while ที่มีเงื่อนไข while true และจะสรุปผลตาม rule ที่มีอยู่ในระบบนั่นเอง ในที่นี้ Method Inference Engine เป็นส่วนที่เป็นระบบ Expert ทำหน้าที่ตรวจสอบเงื่อนไขที่ถูกต้อง และสรุปผลลัพธ์ตามข้อมูลเริ่มต้น ดังนั้นเมื่อผู้ใช้ทำการเลือกใช้งานเมนู Input New Fact และป้อนข้อมูลเริ่มต้นผ่านคำถาม Input Some Fact ซึ่งจะเรียก Method Inference Engine เพื่อดำเนินการ Inference Rule และ Create Result ตามข้อมูลเริ่มต้นที่ User Input เข้ามา และระบบก็จะมีการถาม True False ที่สร้างว่าตรงเงื่อนไขไหม จะถาม loop ไปเรื่อยๆ จนครบ และแสดง Result ให้กับ User ในรูปแบบของคำตอบ แล้วถ้า loop ครบแล้วไม่ตรงกับเงื่อนไข มันก็จะมี Result ที่เป็นค่าว่างเปล่านั่นเองค่ะ ขั้นตอนของ Expert System ได้จบลงไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ